พามาเบิ่งทีนะครับ อ่า เดี๋ยวให้รถจุดรถนี่ไป
ถอยถอยหลังขยับมานั่นนี่ รอสักครู่ ไปได้ไหมโอ้ยไปเร็วมาก
เออพี่ไปไหน ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับเฮียปอจัดให้วันนี้ก็พามาเบิ่งที่นะครับ นี่ครับมาเบิ่งที่ก่อน
มาซื้อที่
อ่าซื้อที่
ห้าสิบไร่
ตรงนี้มันห้าสิบไร่ครับมีอยู่สองแปลงนะครับ
สายโทหนึ่งใต้
ที่โฉนดนะครับ
อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
อ่า นี่ก็จะเป็น สวนยางนะครับที่เขาตัดแล้วนะครับ
นายแปลว่านายหน้าตอนนี้มีสองต่อเลย <laughs> มีนกต่อสองต่อ
ตรงนั้นก็สิมีสวนปาล์มน้ำนะครับ
แจ๋วเลย
ติดคลองน้ำน้ำนะครับ สามารถเฮ็ดเกษตรได้ตลอดทั้งปีนะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีสวนยางน้ำ
อืม
ตรงนี้มันหลอกไงเลยนะครับนี่ ยี่สิบห้าไร่ใกล้เขาเลียงสารนะครับ
ในเขาอะ
ทางเขาออกนะครับ สบายนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นทาง ทางที่มีอยู่ในสวนอยู่แล้วนะครับบ่แม่นทางที่ว่า ไอเข้าสวนนะครับทางที่มีอยู่ในสวนอยู่แล้วนะครับ
อืม ไม่ไม่ต้องกลัวแย่งทางกันใช่ไหม
อ่าบ่ต้องย่านแย่งทางกันหรือมีปัญหากันนะครับ เพราะว่ามันติดทางไงนะครับ นี่มันติดทางถนนดำเลยนะครับ
นี่มีต้นยูคาปลูกคันแดดด้วยสวยงามมาก
นี่ นี่ก็เป็นปลายางหน่อยนะ ตรงนี้นะครับ ห้าสิบไร่นะครับ เหมาะที่จะทำฟาร์มไก่ก็ดีนะครับ รีสอร์ทก็ได้นะครับเห็ดหมองให้คนสีกันเนาะ
อืม
อ่า เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไกลๆนะครับ
ทำสวรรค์บนดิน
ตรงนี้
ยางเขาปลูกทีเกินไป
สมีแล้วกำลังพอดียาง
โอ้ยดูยางเนี่ย ไม่มาดูแลเลยนะเนี่ยแบบนะ ดูกิ่งไหม <laughs> ไม่มารีกิ่งออกเลย ตายแล้ว พอปิดกระจกไปมิ้นอะไรวะ ขี้ไก่เหรอมิ้นขี้ไก่นั่น
ใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่
อืม นู่นนะโอ้ยเขาตัดมันกันแล้วต้อง นี่แล้วก็อยู่กับนายหน้าสองนายหน้าครับ นายหน้าผู้ชายและนายหน้าผู้หญิง
ตรงวันแน่ๆเนาะ
เออโอเคโอเค เออมีมันด้วยตรงนี้ไม่ธรรมดา
น้ำอยู่
ที่ว่าที่นี่มันเหมือน ว่ากันถือลอตเตอรี่ซื้อไว้เอง ขายลอตเตอรี่ยังมาถือ นี่ของเพื่อนเป็นว่านี่ล็อกนี่เนาะแนมไปก็เห็นเสานี่
ครับ
ฟังถึงเป็นเปล่า เดินไปเบิ่งบ่ล่ะที่สิทายไปแค่นี้ คุณละจนจอดต้นยางไงที่พี่กรีดแดงอยู่
เอาเพื่อนมาขุดมัน
ปลูกของที่ไหนโอ้ยขายของที่ไหน
นี่ครับก็มาดู เสี่ยปอกำลังเดินไปกับพี่อีกคน ตอนนี้เขาก็ จะมาดูที่ดินที่ดินตรงนี้เขาขายห้าสิบไร่ ขายโทนหนึ่งใครสนใจ ติดต่อมาเลยครับ แปลงละหกล้าน รวมรวมกันแล้วก็เท่าไหร่ สิบสองล้านเนาะ ห้าสิบไร่ สองล้านถือว่า ถูกนะครับสำหรับ สมัยเนี้ย คือมันอยู่ใน ในลึกมันอยู่ลึกนะพูดถึงนะ ได้ทุนหนึ่ง อยู่ลึกมากเลยครับ ห่างจากตลาดนิคมก็ไม่ไกล นี่รอยเขาเพิ่งไถดินเสร็จใหม่ๆเลย เฮียปอก็เดินอยู่ ถ่ายรูปไป นี่เนาะเขาก็จะปลูกมันตรงเนี้ย ที่ตรงนี้ขาย นะครับห้าสิบไร่ใครสนใจติดต่อมานะครับ อยู่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
จมยังเลย
ไล่สดเหรอวะ
ฮะมึงจมยัง
สงสัยที่บ้านเอื้อยยังบ่มีที่
กูก็เดี๋ยวกูจะเอาลง YouTube อยู่
พี่อยู่หม้องไหน
จ้ะ
บ้านพี่อยู่ตรงไหน
สายโทรสอง
อันนี้มันมันรวมกับสวนปาล์มตรงนี้เลยเหรอ
นี่นะ
จ้า ไปเอาปาล์มด้วยเหรอ
อ๋อ
แปลงละยี่สิบห้าไร่อันนั้นถ้าแปลงนี้มันเก่าไร่ก็เอาไปแค่นี้
อืม
ใบโฉนดที่บ้านพี่ไปเอาบ่ล่ะ
พี่ยังไทยผมเบิ่งอะไรไทยตรงมาดีกว่า
เออเดี๋ยวพี่ทายส่งทางไลน์มาก่อนลืมถือมา
วันนี้เขาจะปลูกมันด้วยนะ
ปลูกมันนี่ ปลูกกับบ่เกี่ยวดอกแต่เฮาซื้อแล้วก็
เนาะ
ดินมันดีดินมันง่าย
เปล่าซื้อก่อนเขาปลูกมันนี่ เดี๋ยวจะบ่ต้องปลูก คนปลูกก็เป็นคนเจ้าหั่นแหละ คิดว่าคุณบ่ได้ปลูกเองดอกเพิ่นอยู่โคราชพู้น ไอ้เจ้าฟาร์มก็ทักไลน์มาหามันตะกี้นี่
พอหันหน้ามาดิ
ไอ้กูเอายัง
ไม่ต้องพูดถ่ายรูปเฉย
โอ้
ถ่ายวีดีโอพร้อมถ่ายรูป
โอ้พี่เป็นไงโอ้โหพี่ว่าพลาดตลอดนะ
อืมแต่บ่ฮู้ว่าเป็นแปลงนี้
เขาบอกพ่อพี่บอกว่าอยู่สายหนึ่ง
ไปเบิ่ง
ถ้าออกไปผมคิดว่าไม่ไหนจะมันอยู่แปลงเดียวเนี่ย
อืมไปเบิ่งแปลงนั้นนำไปกับเพิ่นล่ะนี่ที่ว่าเพิ่น
เนี่ยอยู่ลึกบ่
บ่ลึกหรอกเขาไปน้อยเดียวนี่ไปทาง
จะโนดบ่
มันเป็นสปกแหม อืมเพิ่นขายล้านเจ็ดสิบแปดไร่สองงาน
สิบแปดไร่สองงานล้านเจ็ด
โอ้
มันหลายไร่แหม บ่หาอันมีคนอยากได้เนาะแบบเอาไว้ทำกินนะบ่ซื้อบ่เป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวที่ถามขายให้สามแปลงนี่
เออพอไปดูตรงนู้นไหม
เบิ่งหยัง
สวนเก่ากู
มึงไปขายให้กูไหมวะ
<laughs> ไม่ที่อยู่ละหารทรายอะ <laughs> โดนยึด <laughs> ไปซื้อซื้อกับป่าไม้
เอ้า อ๋อคือกระเป๋าไม่พ่อจะใน เขาเกษียณ
เออ
แต่จะยึด ไม่เรื่องปกติเลย
ไปดูไหมเดี๋ยวพาพาพ่อไปเลย
ที่ว่าราคาพอปานใดเด้อเนาะ พ่อฟังอยู่เด้อที่ว่า
ทั้งหมดมันกี่ล้านนั่นเนี่ยห้าสิบไร่
มันเกินแปลงละหกล้าน
สองล้าน
สิบสองล้านเนาะ สิบสอง อันนู้นล้านเจ็ดสิบแปดไร่
ของอื่นบ่ได้ดอกราคานี่ไอ้ตรงที่ผ่านมาเห็นเขาติดป้ายไว้ห้าสิบไร่เนาะ
เนาะ
สิบหกล้านหรือสิบแปดล้าน
นี่ มึงอย่าถ่ายอย่างคักเนี่ย
วิดีโอถ่ายวิดีโอ สนับสนุนโดยเสื้อเจ๊นงมึงไปเอามึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
เห็นมึง อ่ะโว้
ไปไปไทยเบิ่งแปลงที่แปด
ซื้อปุ๋ยเขาเลยแถบเสีย
เหรอ
ไปไปเบิ้ง
ไปเราไปดูที่
ไปได้ได้กลับมาแล้วบ่เสียเวลา
เราไปดูที่ไร่ล้านเจ็ดต่อครับ
มียางนะครับ มียางมีปาล์มนะครับยางน้อยยางใหญ่นะครับพื้นที่เสมอกันตรงนี้นะครับ
อ่า
มัน มีสิบห้าไร่นะครับแต่ว่ามันมีอยู่สองแปลงนะครับรวมกันทั้งเบิดห้าสิบไร่นะครับ
เจ้าของเดียวกัน
อ่าเจ้าของเดียวกันนะครับ
ใช่แล้วซื้อให้หมดเลยซื้อแล้ว
ตรงนี้ก็ข้างหน้าก็จะมีนะครับไอ้ตรงนี้นะครับจะเป็นทางที่ว่า เขาเอาไว้
นี่
เส้นทางเกษตรนะครับบ่ต้อง เพิ่มมาอย่างนะบ่ต้องแบ่งเส้นทางกันมันมีให้แล้วทางเข้าสวนนะครับ
อ่า ไม่ต้องกลัวมีปัญหาทางกันซื้อมาแล้ว
อ่า
วิ่งได้แน่นอน
วิ่งได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันติดถนนใหญ่นะครับ
อืม ใช่แล้ว
มันติดถนนดำอันนี้ก็แม่นอีกนี่นี่นี่
ข้างหน้าก็จะไปเห็นถนนใหญ่เลย อ่า
ตรงนี้ก็แม่นนะครับ
นี่รอยเขาเพิ่งไถใหม่ๆก็เขาเขาจะมาเช่าปลูกมันเฉยๆครับมีรอยตัดรอยเผา
นี่ห้อยตัดนะครับ มันมีสวนสวนยางตรงนี้นะครับสวนยางที่ตัดไปแล้วกับสวนยางไงนะครับทางพูนนะครับที่เห็นเห็นนะครับสีสีเขียวๆนะครับ
อ่า
รวมกันทั้งเบิดนะครับ ไอ้ตรงนี้ ทั้งเบิดนี่มันอะไรห้าสิบไร่บ่
ห้าสิบไร่
ห้าสิบไร่นะครับห้าสิบไร่
สิบสองล้านครับผม
ห้าสิบไร่ราคานี่นะครับ
แล้วก็จะมี ต้นมังคุดอยู่ด้วย
อืม
แล้วก็ต้นสักหลายต้นด้วยต้นสักก็ต้นใหญ่แล้ว
ตรงนี้มันจะมีทาง ทางน้ำนะครับมีสระน้ำมีคลองนะครับ
มีคลองคลอง
สามารถให้เกษตรได้ทั้งปีนะครับ
มีต้นขนุนด้วยเนี่ยออกลูกแล้วกินได้เลยเนี่ย ซื้อมาแล้วซื้อแล้วเก็บขนุนกินได้เลย
โทรศัพท์กูตกด้วย
ต้นสตอก็มี
นี่นะครับนี่เป็นทางนะครับนี่เป็นถนนไงทางเป็นถนนไง
นี่ทางนี่ทางก็ออกไปข้างหน้าถนนใหญ่เลย หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ราคาถูกมากสิบสองล้านห้าสิบไร่
มันตกไปอะไรละแค่สองแสนหนึ่งครับ
แจ๋วไร่ละแค่สองแสนครับผม
สองแสนเศษๆนะ นี่นะครับมีทาง ทางไงเลยนะครับ
ใครสนใจก็ เข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยว
นี่
ผมลงไว้ใน YouTube
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับปิดเลย
ครับผม
ครับ
นี่
เพื่อยังเอา
เพื่อให้เขาเห็นหน้าบ้าง
เออแม่ปิด ได้ไหม
ส่วนสวนที่หนึ่งล้านเจ็ดนะครับ เข้าไปทางช่องไอเนี้ยผาตาลุง ก็สายถนนเข้ามา มันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเข้ามาเลยครับ ไร่ที่ขายล้านเจ็ด ตอนนี้ผาตาลุงกำลังฮิตมาก ดังมากเลย เพราะมันเป็นที่ชมวิวที่สวยงามมากเลย นี่ครับ ก็มีคนขับรถนำหน้าเราไป
สิบแปดไร่ ล้านสอง
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดเหรอ
เออล้านเจ็ดสิบแปดไร่ล้านเจ็ดถือว่าถูกนะ เนาะแต่มันก็อยู่ลึกหน่อย มันก็ราคาโอเค
มันมันบ่ลึกอ่ะ สวนนี่มั้ง
เลี้ยวเข้าไปเลยครับ
ถ้าลึกผมจะไม่แนะนำซื้อนะครับ
ครับ
อ่าถ้าแม่นบอบอลึกหรือว่าดีก็โอเคผมก็สิบอกให้ซื้อนะครับ นี่มันก็ลึกแน่จังหน่อย
เดี๋ยว เราต้องดูต้นยางก่อน
เบิ่ง
ถ้ามันต้นใหญ่ มันก็เป็นที่ที่สมบูรณ์ที่ที่ดีมากเลย ผมจะแนะนำให้ซื้อเลยถ้าต้นยางมันใหญ่ ไอ้นี่เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้รอยเขาตัด ต้นนี้น่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบปี รอยตัดทิ้งไปแล้ว
โอ้ลึกอยู่นะ
ลึกอยู่
นี่มั้ง
อ่าตรงนี้แหละ ตรงที่เขาเตรียมมันเนี่ย ตรงนี้แน่นอนเลย
อ่า
เอาดูมันเป็นกอสวยเลย
ไปเบิ่งเช็ค
นี่สิบแปดไร่ ครับแล้วเราก็มาถึงกันแล้ว
แปดไร่สองงานจ้ะ
ครับผม
แปดไร่สองงาน ล้านเจ็ด
เราก็มาถึงแล้วครับเนี่ย เป็นสวนที่โล่งนะครับ ล้านเจ็ด ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรมันจะอยู่ เข้ามา มันจะมีป่ายูคาตรงเนี้ย แล้วรอบๆจะเป็นสวนยางหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เหมาะกับการ สร้างฟาร์มไก่หรือไม่ก็ทำอย่างอื่นได้ หลายอย่าง ที่ดินก็จะเป็นแบบนี้ครับ ดิน ทรายผสมดินลวดแดง
งานยังไง
ครับตอนนี้
ไร่สองงาน
ครับผม นี่ก็จะเป็นที่โล่งแล้วพี่เนาะ
จ้าที่โล่งเขาเพิ่งถอนมันปลูกมัน
อืม ไม่ต้องกลัวครับซื้อที่ดินตรงนี้ไม่มีผีแน่นอน
อันนี้ที่อันนี้สวนยางสวนของไผ่ครับ
บ่รู้พี่บ่รู้หยังวะพี่บ่เคยได้เข้ามา
ตะบัวบ่
สงสัยส่วนมากมีแต่ของสจบัวล่ะ
สจบัวคนดังในบ้านกวด
อยู่ค่ามีแต่เพิ่นบ่มีไผดอก อยู่ไปไสสองของเพิ่น อันนี้สิบแปดไร่สองงาน
แม่นซื้อไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคืออยู่
นั่นแหละซื้อไว้ทำกินน่ะพี่ว่าพ่อเอาอยู่เพิ่นซื้อไว้
บ้านครัว
ล้านเจ็ด
สองล้านเว้าก็เว้าบอกตรงๆวันนี้เราสิใช้เงินแหมเราไปอยู่โคราชแล้ว
อืม
อืม
เพิ่นเลยสิขายขาดทุนหน่อยนึงเพิ่นซื้อไว้สองล้านนี่นี่เพิ่นซื้อต่อเขาคือกันที่สปก
อืม
ใบก็อยู่เพิ่นเพิ่นซื้อขายกันแล้วก็เอาใบให้บ่มีปัญหา
สปก
แต่อันโฉนดมันพร้อมโอนเลยบ่มีปัญหานั่น
ที่ตรงนี้เป็นสปก
โฉนดมันพร้อมโอนเลย
พร้อมโอน
ถ้ามาจ่ายเงินก็โอนเลยบ่มีปัญหานั่น
สปกพร้อมโอนนะครับล้านเจ็ด
สปกโอนบ่ได้อยู่บ่
โอนไม่ได้หรือเปล่า
โอนบ่ได้
โอนไม่ได้ พูดผิด
สัญญาเป็นสัญญาเช่าซื้อเอา
เป็นสัญญา
อืม ของพี่กับสปกพี่ขายไปแล้วหกไร่หกไร่หกแสนนึงขายไปนั่น
อืม อ๋อ
ขายไปเลย
ไร่ละแสน
สวนยาง
ไปที่อื่นน่ะงาม
มองนั่นนะหมอมันเป็นทางผ่านไปช่องโอบกน้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตข้างหน้านะพาตะลุงกับไปเส้นนี้แล้วที่เฮามา
ครับ
อืม
อืม เดี๋ยวบอกเจ๊เขาเป็น มาเอา
อืมก็เอาอยู่เขาไว้ทำกิน
บอกฝรั่ง บอกฝรั่งมาซื้อ
ไว้ปลูกมันอย่างเดียวเนาะปลูกมัน
บางนึงนี่ผมพาไปเบิ้งที่ตอนแรกว่าจะขายขายสามล้าน
อืม
พอไปเบิ้งเสร็จแล้วยามจะซื้อ
เออ
พอเขาต้องการอย่างนี้
เออ
ใบหยังกับบ่มี
อืม
โอ้ยยาก ให้อุตส่าห์เอาคนมาซื้อแล้วไหม
อันนี้พร้อมโอนเลยว่ามีปัญหาแปลงนั้นเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปโฉนดให้
อืม
เพิ่นให้พี่มาเหมือนพี่หาคนมาเบิ่งหลายเจ้าแล้ว อืมถ้าเบิ่งเรื่อยๆผู้ใดซื้อก็ขายผู้นั้น ได้ราคา
อ๋อ นี่ไปเห็นพี่พ้อยบ่
เออบอกมันเป็นหลานพี่เด้มัน
<laughs> นี่
แม่นเป็นพี่สาวแม่มันเป็นพี่สาวแม่พี่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแม่
อืม
มันเป็นลูกของพี่สาวแม่พี่นี่แหละแต่แม่มันตายได้มันน้อยๆ
ไปหาเพิ่นเด้อไปซื้อของเพิ่นบอก
พี่ไปขายลอตเตอรี่ก็ไปเล่นแต่อยู่หันล่ะ
อ๋อ
ขายหนาธกสก็ไปเล่นน้ำมันอยู่หันล่ะ
อ๋อ
ร้านเนาะ
โอ้มึงถ่ายทีมึงถ่ายยังกู
ถ่ายไปแล้วถ่ายเยอะแล้ว
เออ
คุณล่าสุดคุณล่ะ
กูยังไปเบิ่งไป
แน่น
เออมันร้อนว่ะ
ย่างให้มันสุดบ่ล่ะ
แล้วหัวหลานตาหน่อยอะไร <laughs> นี่บอกมึงกินผงชูรสไหล แต่ที่นี่มันก็เสมออยู่
เสมอกัน
มันมัน
โอ้ยบางคนปลูกมันนั่นไง
มันเอียงลงไปนิดนึง
เอียงมา
มันลาดชันลงไปนิดนึง
ภูเขาเนาะ
เออที่ภูเขา
จะเป็นเหรอ
ปลูกยางหมูเป็นอย่างเนาะ
แต่ว่าปลูกยางก็ดีเลยค่ะจริง
มึงถ่ายรูปไปดิ
ถ่ายไปเยอะแล้ว
ใช่แล้ว
อืม
เนี่ยเฮ็ดผมเกิดกับป้านี่เกิดหลายค่ะนี่ นั่นเป็น
ถ่ายรูปไป
อืม ฮ้อนแดด
ว่านะครับพี่
อืม
ผู้ใดมาเห็ดผู้ใดมาเห็ด
นี่ติดกัน เพิ่นให้น้องชายเพิ่นปลูก แล้วพี่ชาย เพิ่นน่ะอยู่โคราช
อ๋อครับ
ของเขาน่ะอยู่โคราชก็แม่นว่านัดกันตกลงกันเพิ่นก็ลงมาเลยบอกล่วงหน้ามื้อนึง โอ้ยแกอยู่อันที่มานี่ เอาทายหอดคนมัน
โอ้ยมึงทายทีมึงจะขายกูเตี๋ย ผมพามาเปิงทีขายคน
เอาคนลง
สิบแปดนาทีแล้ว
โอ้ย เออไปเกาหลีกลับมามันก็หัดซื้อที่ซื้อทางกลับไปไม่ได้ไปเลี้ยงผู้หญิงเบิด
ครับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ
เดี๋ยวส่งให้เราเนี่ยนะเรา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ติดตามผมได้
อะไรครับมันบ่มีของโทรศัพท์ผมบ่มีคลื่น
เออแม่นอยู่ดอก
นี่บ่มีคลื่น
เอาเราก็ลาไปก่อนแค่นี้ครับใครสนใจซื้อที่
เก็บเสียงไว้ ว่า อยากเขาไปเก็บของ
ติดต่อมาเลยครับ มีสองแปลงที่ตามที่เห็น
ลำไยอยู่ไสก่อสายหนึ่งเหนือ
ไอ้นั่นนี่ไหม
โอ้คืออยู่นี่
ตามที่เห็นครับ
ของยายพึ่ง ยายพึ่งหมดเลย
ไปครับ ลาไปก่อนครับแค่นี้ครับ
โอ้เขาไปตรง